อะไรเนี่ย
ไม่ได้ตังค์สักบาท
เออ
<laughs> ดวงซวยจัด
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
อะไรก็ไม่ได้เลยเลเวลก็ไม่ได้
เออ อีกคนนึงนี่ชนยับเลยฮะ
<laughs>
ได้
แบบไม่เหลือแบบว่าส่งมานี่แบบเป็นเป็นเศษผงอะไม่เหลือละ
เฉย เออ
<laughs>
โอ้ได้ไอ้นี่ว่ะได้วอลโวรุ่นสามว่ะ
แล้วเบื่อต้องมานั่งปรับมุมมุมมองกล้องทุกรอบเลย
ใช่
อ๋อ
มันมีแบบว่ามันมีเป็นเขาเรียกว่า preset ไหมพี่ ตั้ง preset ได้ไหม
เออมันอาจจะมีนะไม่รู้ตั้ง
ไม่มี
config อะไรได้หรือเปล่า
ถ้ามีดี
มีแบบ plug-in มาล่ะโหลด plug-in มาอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมานั่ง กด ปรับเบาะทุกรอบเลย
ผมขับไปเลยอ่ะ <laughs> โหด
ไม่สนเลยคุณวิทย์แบบ
ขับเลยไม่สนใจ
เออ
เดี๋ยวขับเดี๋ยวขับคนของเขาไปชนอีกพี่
เออ ผมเออผมแค่เปิดไฟอย่างเดียวใช่ลืมลืมลืม ต้องเปิดไฟก่อน สำคัญสุดคือไฟเนี่ยแหละ
ใช่พี่โดนปรับตังค์
เออเนี่ยแหละเรื่องเรื่องเงินนี่เรื่องใหญ่
เออ
โอเค
อืม
ขับตามจีป่ะพี่
ครับขับตามจริง
ดีนะมันไม่เอาตังค์เราไปเมื่อกี้อะ
ใช่
อืมถ้าเอาตังค์ไปโอ้ยรองาน
<laughs>
<laughs> สองแสนกว่ารถนั่นแหละ
สองแสนติดลบอีก
ใครจ่ายวะ
ประกันเอ้ยบริษัททำประกันไปมั้งพี่
เออ
มันน่าจะให้ประกันผมแล้วเมื่อกี้โดนเอไม่รู้ เอ ไอ มาจากไหนหล่นใส่ผมแบบจมดินไปเลยรถ
มาแล้วจ้า
เหลือครึ่งหัว
เอามา
let's go let's go รีบทำเงินพี่
ใครนำ
ใช่
มันบักเลยมันเห็นไป
ไปคุณโอคุณโอนำเลยเปล่า
ได้พี่ได้ได้ผมซิ่งกันนะ
นี่ อาจารย์เอ้ย
รีบได้เงินอ่ะอยากได้เงินแล้วตอนนี้
ซิง
ไปไป
ซิงนี่ถูก
เออเออ
นั่งหวัง
ปรับเปล่าวะ
พักพักพักก่อนไม่เห็นไม่เห็นอะไร
รวย ลองรถซ้ายด้วยนะ
คุณอนุทินบอกโอ้ขับมาตั้งนานไม่ได้สักบาท
เออ ถ้าเกิดไปส่งแล้วไอ้ไอ้ไอ้ตรงสินค้าเราอะถ้ามันเกินยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะมันมีโอกาสที่จะได้แบบอย่างนั้นอะศูนย์บาท
แต่ของผมยี่สิบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้
เออเงินออยก็ยังได้นิดหน่อย
ใช่ได้นิดหน่อย
เด้งไปแล้ว
อ้าว หายไปแล้ว
อ่าอีกแล้วเด้งไปแล้ว
ซ้ายว่างครับซ้ายว่าง let's go ขับล็อกแปดสิบนะพี่ G แปดสิบ
เราจะมีตังค์จ่ายไหมนี่
มันมันเราวิ่งตามหน้า G ไงพี่
เออน่ะใช่ใช่
หน้า จี พี เอส
วิ่งตามจี
เฮ้ยเฮ้ยเลนไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลนกลางป่ะ
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายสายซ้าย
โอเคโอเคโอเค เกือบไปแล้วเกือบ
ผู้นำ
เล่นไปแล้ว
ลงแล้ว
ผู้นำผู้นำ ผู้นำมาถามคนคนตามซะด้วย
ได้คอนเทนต์แล้ว
เออเอาวะ
เล่นแต่ เอ ที เอส พี่ไม่ค่อยชินทางเลย
เออไอแต่เกมเกมนี้ยากกว่าเกมนู้นไอทิศทางมันอะยากกว่านะ
แลแลช่องช่องมันเยอะกว่านะ
มองยาก เออ
อืมเรียบร้อย
เส้นมันแคบๆแล้วก็รัว
ผมลงแล้ว
ๆฮะ ลงไปไหน
<laughs>
เอาไปแล้ว สร้างคอนเทนต์ลงเหวไปแล้ว
โอ้ย
เอาแก้วพี่
ขนาดเขาบอกว่าเลนซ้ายนะผมไปขวาเฉย
เอา
อ๋อเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งพูดใช่ไหมว่าซ้ายเอาอีก
<laughs>
เออยังคุยกัน
แล้ว
ใช่
อยู่เลย
สร้างคอนเทนต์อีกแล้ว
ถอยหลังยาวๆอ่ะ โอ้ยอะไรครับนี่
เจ้าของบริษัทนี่ชอบ
ไม่เลยก็ลง
อืมเล่นเลย
ชอบใจเลย มีเรื่องทุกวันเจ้าของบริษัทบอกสบายอย่างนี้ชอบ
เจ๊งแน่นอน
ตื่นเต้น
ลูกน้องบอกโอ้ยบริษัทนี้ไม่มาไม่มาเป็นลูกจ้างอะ
ขออนุญาตทำเวลานะพี่
<laughs>
อ่าได้
ช่วงนี้กำลังกำลังเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
กำลังฮอตว่ะเอาว่ะ ระวังตำรวจนะตำรวจมานี่อดอดสร้างตัวเลยนะ
พี่ผมวิ่งผมวิ่งไม่เกินจีพี่ผมวิ่งไม่เกินจี
อ๋อโอเค
ทำอะไรผมไม่ได้หรอก
เราเยอะกว่ามัน ไม่ต้องกลัว
ผมเล่นมาสี่วันห้าวันเลยตังค์ยังไม่เคลื่อนเลย roleplay จัดมาเล่นในเกม <laughs> ไม่เล่นนอกรอบเลยอะ
แล้วเราเรานี่ไหมเราจะซื้อพนักงานไหม
โอ้คุณวิทย์ให้ได้กันแรงก่อน
เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนใช่ไหม
เออ
<laughs>
มันมีคนหนึ่งวันนั้นใครบอกบอกโอ้ยพี่อย่าอย่าจ้างพนักงานนะอย่าอย่าซื้อรถอย่าอย่าทำอู่นะแบบวิ่งคันเดียวตลอดอ่ะ
เออ
<laughs>
แล้วเมื่อไหรจะรวยล่ะครับ
เมื่อไหรจะรวยแล้วพี่
เหนื่อยเลยนะอย่างนั้นอะ เออ
เราต้องสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบริษัทของเราเอง
เออใช่ไหม
ใช่ เอ ที เอส อ่ะตังค์มันตังค์มันได้เร็วนะรถมันรู้สึกมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
มันได้เร็วมันก็ไม่ค่อยตื่นเต้นใช่ไหมมันง่าย
อืมใช่ ดูดิโคตรยากเลยผมเล่นมามาสามสี่วันแล้วยังไม่ได้รถไม่ได้รถเลย
ผมกดตั้งลมลมแบบว่าสมจริงไว้ด้วยนะ
อื้อหือเสียตังค์ไป
โอ้ลมสมจริง
ห้าพันหกพัน
พี่ทางงงจัดเลยอะวนยังไงวะเนี่ย
โอ้เออวนเยอะนะ
อืมเส้นนี้วนเยอะ
ดูตอมอมันอะมันวน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
วนแบบอะไรก็ไม่รู้
วิ่งตาม เอ ไอ ไป
ใช่พี่ตาม เอ ไอ อย่างเดียว
มันเข้าที่นอนก่อนอ่าเข้าที่นอนปุ๊บ แล้วก็เข้าตม
อ่านั่นแหละเออตามไอ้ไอ้
ไม่รู้
เข้า
ไอ้คัน
ว่าตามเอไอ
ตมปุ๊บ
เหลืองไปเลย
อย่างเดียวอะ
แล้วก็ออกที่นอน
วิ่งย้อนศรเดี๋ยวโดนปรับตังค์อีก
ใช่
ทำไมมันเร่งบ่อยวะ
เน็ตไหมของผมก็เด้งไปสองรอบเมื่อกี้
เน็ตอะ อ้าว
ทำไมเลือกเลือก อี ที เอส อ่ะพี่
นั่นเด็ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวเขาไปเล่นอเมริกา
พอดีวันนั้นเข้ามาพอดีไงก็เลยเนี่ยแหละมันออนพอดีก็เลยเอาเอาอันนี้เลย
เดี๋ยวเขาไปสร้างตัวไว้ก่อน
อ๋อ
<chuckles>
นึกว่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเรียนแบบเจ้าสัว
อ๋อเฮ้ยแต่ผมก็มีนะอันนู้นผมก็มีสร้างตัวเหมือนกันนะ
อ๋อ
ก็มีประมาณหกหกหมื่นเหมือนกันเกมนู้นนะ
ผมรัดเลยดีกว่า ผมไม่วน
นึกว่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีไอดอลเป็นเจ้าสัว
หุ้ยมีคน
ผมผมรัดเลย
ฝ่าด่านอีกแล้ว
<laughs>
เจ้าสัวเขาได้รถใหม่แล้วฉลามขาว
ใช่สองคันแล้ว
ใช่
เออโอ้ยเขาแต่ง
ตอนแรก
แต่เห็นเขา
ไฟ
ชื่อ
ไลฟ์อยู่เมื่อวานนี้ผมดูเขาบอกเขาเขาว่างเป็นเดือนแล้วรถเขาพังอยู่อ่ะ
อ่าแล้วตรงไอ้ไอ้คันเก่าจะจะยังไง
ยัง
คันเก่าเขาล้อระเบิดอะพี่หน้าพังอยู่อะ
อืม รอรออะไร
แต่ยังเอางี้เขาก็มีสองคันเลยนะ
รู้ไหมฉลามขาวได้มายังไง ชื่ออะ
ไม่มายังไง
คุณนุกเมนนะผมบอกไว้
เหรอ
ใช่ แกตั้งชื่อฉลามขาวเลยอะ ตอนแรกตั้งชื่อเป็นไอชาชาขาว
เออ
เออเขาทำผิดเอ้ย <chuckles>
แล้วทำไมทำไมถึงตั้งเป็นฉลามขาวอะ
ก็คุณนุกไปคอมเมนต์บอกเออตั้งเป็นฉลามขาวไปเลย
เฮ้ย
คุณนุกเหรอ
เอาว่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้
แล้วก็เขาไปตั้งตามคอมเมนต์คุณนุกไง
ไอ้ยะ
เอ้ย ตึงว่ะ
ผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อ
ยอด ไหนไปดูได้มีไลฟ์สดไหนวะ
มันเป็นคลิปใน TikTok
อ๋อ
ไล่ไล่สดอยู่นะเขายังไล่สดอยู่
จ้ะจ้ะ
โคตรโหดอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตั้งชื่อตามตามแฟนคลับเลยนะ
เพลงขึ้นแล้วเหรอ อุ้ยหนึ่งชั่วโมงโคตรเร็วอะเพลงขึ้นละ
โอ้ยแถวนี้ขับซิ่งได้พี่
นะ
อ๋อผมปรับเป็นกิโลเมตรนึกว่าก็นึกว่าเก้าสิบไมล์ก็ว่าทำไมมันขับซิ่งจังวะ
จัดไป เออ
<chuckles>
หน่วยกิโลเมตรเออ
ของผมว่ากิโลเมตรนะผมยังไม่ได้ไปตั้งเป็นไมล์เลย
อ๋อ
เฮ้ยทำไมเวลามันเร็วจังอะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ผมเลยอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย วิ่งไม่ถึงไหนเลย <chuckles>
ต้องไปแล้วต้องไปแล้วอย่างนี้
ไม่รู้ว่าผมวิ่งตันจีอ่ะ
แปลกๆนะ
แต่ถ้าเกิดเราเกินนิดนึงอ่ะมันมันไม่ปรับนะเกินสองเกินสามใช่ไหมแต่ถ้าเกินห้าโดนนะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เกินนิดนึงอ่ะ
เราเน้น play safe พี่เอาตามมาดีกว่า
โอ้โหทำไมไม่ให้เข้าขนาดนี้วะ
เผื่อตำรวจหิวตังค์
เออ
ฝนตกด้วยถนนลื่นมาเนี่ย ยางบริษัทด้วยพี่
เออลื่นแน่
นี่ผมเลือกงานแบบไม่มีกำหนดเวลานะไม่ใช่งานด่วนนะเนี่ย
ไม่กล้าเข้าโค้งแรงเลย
งานธรรมดา วันเดย์
งานด่วนเปล่า สงสัยด่วนมั้ง
ผมเลือกไม่ไม่ใช่งานด่วนนะน่าจะเป็นงานด่วน
เหรอ
เหลือชั่วโมงนึงเนี่ย แปดสิบเจ็ดโลทันปะเนี่ย
อืม ต้องวิ่งเต็ม speed
ต้อง ต้องเอาไปเอากับตำรวจแล้วอะไรอย่างนั้นอะต้องยิงกับตำรวจ
โอ้ยคุณคุณคุณวิทย์มาแบบซิ่งจัดอะ
เออ
อ่ะคุณวิทย์ซิ่งได้ผมก็น่าจะลองดู
เอาวะ
ลองดูอุ้ยเกิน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 จีเกินจีเกินจี
อุ้ยมาแล้วลูกค้ามาอีกแล้วลูกค้า ลูกค้าไม่มาถึงก็เปิดเพลงเลย
โทรจีละ
เออ
โทรจิกจิกอยู่นั่นแหละ มืดแล้วเหรอ เปิดไฟดีกว่า
ไปเร็วไปเร็ว ไปไปไป
ซิ่งเลยเหรอพี่
ไป
มันเก้าเก้าสิบเก้าสิบกิโลแล้วนะมันให้วิ่ง
เออเก้าสิบนี่หว่าปะโถเอ้ย
ใช่ใช่ไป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 
ไปเลยไปเลย
โอ้โหฝนตกอีก
แต่ผมจะขาดทุนนิดนึงว่าผมผมตั้งเป็นห้าห้าไงถ้าเป็นเก้าสิบมันจะเป็นห้าเป็นห้าหกใช่ไหม
เออ
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อเออเออเออ เฮ้ยได้ผมตั้งเป็นไอ้นี่ก็ได้ตั้งเลยนิดนึงได้มั้งตั้งเป็นห้าเป็นห้าแปดได้อยู่มั้ง
หึ ห้าแปดได้เนี่ยเกินหกสิบ
ใช่ไหม เออเออห้าแปดได้อยู่นะ เป็นเป็นห้าเก้าได้ไหมเออลองลองดูดิ <laughs> ขอทีละหน่อยทีละหน่อย
สักพักโดนปรับ
แต่ว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเรียบร้อย
โอ้ยไอเบรกใส่เสียเสีย
เลนกลางนะพี่เลนกลางเด้อ แล้วรถบริษัทยางดีอยู่เนี่ย
เออใช้ได้โอ้แยกแยกหน้าต้องขวาครับแยกหน้าครับ
เลยครับ
แล้วฝนตกอะไรโคตรแรง
แก๊งวัยรุ่นสร้างตัว
ทำเงินหน่อย
ชิดขวาชิดขวาชิดขวา
เฮ้ยโอ้โห
อะไร
เฮ้ย
เรียบร้อย
ชนนะพี่
เรียบร้อย
โหเนี่ยพี่ไม่เซียนไง
<laughs> จี้แบบโอ้อยู่ดีๆเปลี่ยนเลนเฉย
โอ้โห
แล้วก็โดนวางงานโดนวางงาน
โอ้ยสี่สามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เต็มลำอะ ความเร็วอยู่ที่แปดสิบแปด
โอ้โห
ผมว่าเอ๊ะทำไมหักแบบโอ้ยโคตรเร็วอะ ผมเลี้ยวไม่ทันเลยเบรกก็เบรกไม่ทันเลยเรียบร้อยชนทั้งตึง เต็มลำ
ไม่เป็นไรเฮียเฮียเฮียเข้าใจดี โอ้ยโดนโดนปรับไปเก้าเก้าร้อยเมื่อกี้โอ้โหความเร็วเกิน
อุ้ย อุ้ยเก้าร้อยเลย
เก้าร้อยเลยอะพี่
มันเออผมเข้าเมืองว่ะลืมลืมเบรก
โอ้ยชะลอแล้วชะลอแล้ว
โอ้ย
หลุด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 อีกแล้ว
โอ้ห้าสิบไปป่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้มันมันเหลือสามสิบกว่าใช่ไหม วิ่งเข้ามานี่เรียบร้อยตำรวจยืนยิ้มเลย โอ้โหอันนี้
เอา คอนวอยเป็นไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหลุยแล้ววะ
เน็ตเน็ตผมไม่ดีอ่ะหลุดแล้วเข้ามาแล้ว
ผมก็หลุดแล้ว เพิ่งเข้านี่
เฮ้ย มันหลุดบ่อย
เน็ตไม่ดีเว้ย
หรือคอนวอยไม่ดีหรือเปล่านี่
เอ้ยผมเข้าไปทางเหรอ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ฮะ
ไม่ผมผมยูยูเทิร์นกลับมา
เออผมเออพลาดเดียวกับผมเลย
เร็วเร็วรีบส่งเร็วเร็วรีบส่ง เดี๋ยวไม่ได้เบี้ย
เจ้าของบริษัทของคุณโคโค่เขาใจดีอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
อ๋อหลุด <laughs>
อืม
เดี๋ยวซ่อมรถให้เออ
ลูกรักลูกรัก
แล้วดูผมตั้งชื่อบริษัทซะก่อน ตั้งชื่อว่าปลาเค็ม
โอ
ปลาเค็มเหรอ
้
<laughs>
<laughs> ปลาเค็ม
หิวอะน่าจะหิว
เค็มจัด ปลาเค็ม
เอา เลเวลประมาณนี้ประมาณแปดครึ่ง